นิทานธรรมเรื่องเงินที่ซื้อความสงบไม่ได้ เล่าโดยแม่ชีอัญญา ยามค่ำศาลาวัดเงียบสงบ แสงตะเกียงเจ้าพายุส่องให้เห็นใบหน้าแม่ชีอัญญาอย่างชัดเจน ไม่ใช่ความเข้มงวด แต่เป็นความนิ่งที่ทำให้คนฟังไม่กล้าหลบสายตา แม่ชีอัญญาไม่เริ่มต้นด้วยคำว่าบุญหรือบาป เธอเริ่มต้นด้วยคำถามเดียว ลูกเอ๋ย ถ้าเงินซื้อได้ทุกอย่าง ทำไมคนรวยจำนวนมากถึงยังหลับไม่สนิท คำถามนั้นไม่ต้องการคำตอบออกเสียง แต่ทำให้หลายคนเผลอกลืนน้ำลาย เพราะคำตอบดังอยู่ในใจ แม่ชีอัญญาก็เริ่มเล่าเรื่องของเศรษฐีคนหนึ่ง ชายผู้นั้นชื่อศักดา ศักดาเป็นเศรษฐีที่สังคมยกย่อง ชื่อของเขาปรากฏในรายชื่อผู้บริจาคทุกงานใหญ่ สร้างอาคารเรียน สร้างศาลาวัด ช่วยเหลือผู้ประสบภัย เวลาขึ้นเวทีรับโล่ เขายิ้มอย่างสุภาพ พนมมืออย่างงดงาม และกล่าวเสมอว่า ผมแค่อยากตอบแทนสังคม ผู้คนปรบมือ พระสงฆ์ให้พร สื่อมวลชนถ่ายภาพ ภายนอกเขาคือคนมีบุญ แต่เงินทุกบาทไม่ได้เดินทางมาจากที่เดียวกัน เบื้องหลังธุรกิจของศักดาคือแรงงานราคาถูก สัญญาที่ไม่เป็นธรรม การกดราคาชาวบ้าน และการใช้ช่องโหว่ของกฎหมายเพื่อให้ตัวเองได้มากที่สุด โดยอีกฝ่ายเสียมากที่สุด เมื่อชาวบ้านบ่นเขาบอกว่าเป็นกติกาของตลาด เมื่อคนจนเดือดร้อน เขาบอกว่าผมก็ช่วยด้วยการบริจาคแล้ว เขาเชื่อจริงๆว่าเงินที่ให้วัดสามารถล้างสิ่งที่เขาเอาไปจากคนจนได้ แม้จะมีทุกอย่าง ศักดากลับไม่เคยสงบ เขานอนไม่หลับ ต้องพึ่งยานอนหลับ ต้องเปิดไฟทั้งคืน เพราะไม่ชอบความมืด ในความเงียบ เขามักได้ยินเสียงในหัว ไม่ใช่เสียงด่า แต่เป็นเสียงถามซ้ำๆว่า สิ่งที่ให้ไปมันมากพอหรือยังสำหรับสิ่งที่เอามา เสียงนั้นไม่มีตัวตน แต่ดังจนเขาหนีไม่พ้น คืนหนึ่ง หลังจากงานบริจาคใหญ่ ศักดากลับบ้านพร้อมคำชมมากมาย แต่คืนนั้นเขาหลับไม่ได้อีกตามเคย เขานั่งอยู่ในห้องกว้าง รายล้อมด้วยของหรู แต่รู้สึกแคบอย่างประหลาด เป็นครั้งแรกที่เขาถามตัวเองว่า ถ้าเงินซื้อบุญได้จริง ทำไมใจเรายังวุ่นวายขนาดนี้ คำถามนั้นไม่มีใครตอบนอกจากความเงียบ วันหนึ่ง ธุรกิจของศักดาประสบปัญหา ไม่ใช่เพราะขาดเงิน แต่เพราะขาดความเชื่อใจ คู่ค้าถอนตัว แรงงานลาออก ชาวบ้านไม่ร่วมมือ เงินยังอยู่ แต่คนหายไป ศักดาเริ่มเข้าใจว่า เงินอาจซื้อการยอมรับชั่วคราว แต่ไม่อาจซื้อใจใครได้ตลอดไป ศักดาเดินทางมาที่วัดเล็กๆแห่งหนึ่ง ไม่มีกล้อง ไม่มีพิธี ไม่มีใครรู้จักเขา เขานั่งฟังแม่ชีอัญญาเล่านิทานธรรม และเมื่อได้ยินประโยคหนึ่งใจเขาสะดุดทันที บุญที่ไม่ได้มาจากเมตตา เป็นเพียงเงาของบุญที่ให้เงาไปมากแค่ไหน ใจก็ไม่สว่างขึ้น ศักดาเริ่มเข้าใจแล้วว่าที่ผ่านมาเขาไม่ได้ให้เพื่อช่วยใคร แต่ให้เพื่อกลบเสียงในใจตัวเอง เขาไม่ได้ทำบุญ แต่ซื้อความรู้สึกว่าเป็นคนดี และไม่มีเงินกองไหน ซื้อความสงบให้ใจได้ ถ้าเจตนายังไม่สะอาด หลังจากวันนั้น ศักดาเปลี่ยนวิธีทำธุรกิจ ไม่ใช่เพราะอยากได้คำชม แต่เพราะไม่อยากหลอกใจตัวเองอีก เขาจ่ายค่าแรงเป็นธรรม ไม่กดราคา ไม่เอาเปรียบ เขายังให้ แต่ให้เงียบๆ ไม่มีชื่อ ไม่มีป้าย และเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เขาหลับได้โดยไม่ต้องพึ่งยา แม่ชีอัญญามองผู้ฟังทีละคน ก่อนกล่าวปิดเรื่องด้วยน้ำเสียงนิ่งลึก ลูกเอ๋ย เงินไม่เคยซื้อความสงบ เพราะความสงบไม่ได้ขาย บุญแท้ วัดที่เจตนา ไม่ใช่จำนวนเงิน ถ้าใจยังเอาเปรียบผู้อื่น ต่อให้สร้างวัดทั้งประเทศ ใจก็ยังจนเหมือนเดิม ศาลายังคงเงียบ แต่ใจของหลายคนไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ตะเกียงดินเผาดับลงอย่างแผ่วเบา แต่ในหัวใจของคนฟังทุกคนกลับสว่างขึ้นกว่าที่เคย